เราไปเดินป่าทั่วป่านะคะ ไม่เจอเห็ดแม้แต่ดอกเดียว แต่นี่ค่ะ พอกลับมาถึงบ้าน แต่ดูหลังบ้านตัวเอง โอ้โห
นี่มันเยอะ ตัวนี้มันเล็กมาก
นึ่งเลยค่ะทีนี้ คุณน่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ เด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เราสามแม่ลูกนะคะ มาที่ป่าเซเว่น วันนี้ให้ daddy พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ เพราะว่า daddy ดูเกมบาสเกตบอลอยู่
Stop covering me.
เดี๋ยวสามแม่ลูกเข้าไปลุ้นกันว่า เราจะได้เห็ดไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันค่ะ
Red leaves.
ไม่มีมาเร็วๆ มา
I have the same goggles, so I can
ทั้งที่อาทิตย์ที่แล้วฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่าป่าค่อนข้างที่จะแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวแล้ว
Wait, now!
เย้
I have 3, 2, 1,
หนึ่ง สอง สามโยน
throw! Ow.
เดินมาจะทั่วป่าแล้วยังไม่เจอเห็ดเลยค่ะ <laughs> วันนี้ถือว่าเอาลิงมาปล่อยป่านะคะ ให้แดดดี้ได้พักสมองบ้าง <laughs> เอา ไปเดินต่อเร็วๆ
Oh, jeez, I'm gonna hit that rock.
<laughs> เอาเข้าไป เอา
Hey, do you feel my back?
โอเค ทุกคนสรุปเราเดินทั่วป่าแล้วคือไม่ได้เห็ดเลยค่ะ เพราะว่าป่ามันแห้งนะ มาเก็บภาพบรรยากาศป่าเซเว่นสวยๆแบบนี้นะคะ มาฝากทุกคนในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ทุกคนคือตลกมากค่ะ เราไปเดินป่าทั่วป่านะคะ ไม่เจอเห็ดแม้แต่ดอกเดียว แต่นี่ค่ะ พอกลับมาถึงบ้าน เห็ดขึ้น เต็มหลังบ้านเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อุ้ยดูค่ะนี่ อันนี้คือเห็ดน้ำผึ้งนะคะ โน่นมันขึ้นเต็มเลย สนามหญ้าหลังบ้าน เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ แม่บีเอาน้ำล้างเห็ดมาสาดลงตรงนี้นะ แล้วดูพอฝนตกมาแล้วอากาศเริ่มเย็นนะคะ ทุกคนเขาขึ้นมาเต็มเลยดู โอ้โห นี่ ไปเดินทั่วป่าไม่เจอเห็ดสักดอก นี่ แต่ดูหลังบ้านตัวเอง โอ้โห วิอากาศหนาวนะทุกคนวันนี้นะ แล้วพระอาทิตย์ตกไวด้วยนะคะ นี่จะตัดเอาอย่างนี้แล้วกันได้กินเห็ดแล้วทุกคน มันขึ้นได้กินง่ายๆเลยนะเนี่ย มันอาจจะดอกไม่สวยเหมือนอยู่ที่ป่านะคะ เพราะว่าสนามหญ้าบ้านเรา มันไม่ได้ดูแลมันแล้วก็สารอาหารมันไม่สมบูรณ์เหมือนที่ป่าเนาะ
แม่ครับ
ครับ
ที่มาแล้ว
เยี่ยมอยากเก็บหรอ
นี่แม่เก็บ
หนูไปเอาแจ็คเก็ตสิลูกมันหนาวไหม
เลย
<laughs> เอาใส่ตะกร้านะ
Yes. โอ้
แล้วเอา
แล้วก็ตัวนี้ ฮะ อะ นี่
อือหือ
มันเด็กมาก อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ ยายอันตัวนั้น
โหเก็บเพลินเก็บมันมาก ทั้งหญ้าทั้งอะไร
ก็แม่บีไม้บาย
อืม อันนั้นดึงได้ไหมนั่นลูก มันใหญ่จังเลย เห็นไหมดูสิ ทำไมก้อนนี้มัน ใหญ่มาก
Get it.
พูดอะ โอ้โห ดูมันขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้
เป็นกระจุกกระจุกอย่างนี้เลยพูดอะ
มันใหญ่มากเลย
เดี๋ยวแม่ตัดเอาตีนมันออก เอาแค่นี้ เออ
โอ้มามีอีกตรงนี้ อันนี้มันใหญ่มากงา
เอาใส่ตะกร้าไว้
อันนี้มันเยอะ มากแม่อยากกินมันเหรอ
ค่ะ
โอ้ โอ้อันนี้มันใหญ่มากเลย อ๋อ แล้วก็ดู โอ้มันนี้มันใหญ่มากเลย
โอ้โห ดอกใหญ่เลยอะ ดู เกือบจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ยังเก็บไม่หมดนะคะ นอนยังเหลือ ทางโน้นอีก โอ้โห โอ้โห เอาใส่
แม่ดูเต็มตะกร้าเลย
โอ้ โอ้ my เต็มตะกร้าเลยค่ะ
นี่มาทำอยู่ นี่มาทำอยู่มันโอเคถ้าเราใส่
พอแล้วลูกแม่หนาวแล้วเข้าบ้านปะ
โอ้นี่มาทำอีกเอง
โอเคเลี่ยมเข้าบ้านลูกปะเร็วหนาว <laughs> อันนี้ก็เก็บมันไม่อยากเข้าบ้าน มันหนาวลูกเร็ว หิมะใกล้จะตกละวันนี้อากาศหนาวมาก ไปเร็วเข้าบ้านเรา
มันจะฝน โนมันจะหิมะตกพรุ่งนี้เหรอ
วันนี้แหละลูก
วันนี้เหรอ ตอนไหน
ตอนกลางคืนนี่แหละและเพื่อความชัวร์นะคะแม่บีก็จะทำการทำ spore print โดยตัดเอาดอกเห็ดมา1ดอกวางส่วนที่เป็นใต้ดอกเห็ดนะคะลงบนกระดาษสีอะไรก็ได้แล้วก็หาภาชนะมาครอบไว้อันนี้แม่บีทำไว้ข้ามคืนเลยนะคะเดี๋ยววันนี้มาเปิดดูกันค่ะ และแน่นอนค่ะนี่ก็คือเห็ดน้ำผึ้งของแท้นะคะเพราะว่าสปอร์ของเขาเป็นสีขาวแบบนี้ขอบอกก่อนนะคะว่าเห็ดแต่ละชนิดมีสปอร์สีที่แตกต่างกันนะก่อนที่เราจะเก็บมากินก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลของเห็ดชนิดนั้นๆก่อนนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเห็ดน้ำผึ้งหรือว่าเห็ดขอนสนนะคะก็คือก่อนที่เราจะนำไปปรุงอาหารเราควรที่จะต้มแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนนะคะเพราะว่าเห็ดชนิดนี้นะคะมันจะมีสารที่ให้ความร้อนแก่ร่างกายถ้าเกิดเรากินเข้าไปเยอะๆนะคะมันก็จะทำให้เราร้อนในแล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายเรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นผิดปกตินะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่บีจะพาทุกคนทำหมกเห็ดใส่หมู3ชั้นนะคะ
เครื่องปรุงนะคะก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดพริก หอมหัวแดงอันนี้เป็น ใบแมงลักนะคะผักอีตูแม่บีเก็บเอามาแช่ช่องฟรีซไหมเนาะก็มีข้าวเหนียวมานะคะเป็นข้าวเบื่อแล้วก็น้ำยานางแล้วส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวนะคะ ตะไคร้ที่ใช้เอาแค่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือเราไม่ทิ้งนะเราจะแช่ช่องฟรีซเอาไว้ทำอาหารอย่างอื่นนะคะพวกเมนูต้มยำเอาไว้ยัดท้องปลานิลเวลาทำปลานิลเผานะคะ เก็บทุกเม็ดค่ะที่นี่ แม่บ้านยุคใหม่ใช้เครื่องปั่น
ใส่ แล้วก็เครื่องที่เราปั่นไว้นะคะ น้ำปลาร้าเลยค่ะ เอาตามใจชอบเลยนะ น้ำปลา ผงนัวนะคะ ลืมใส่ใบอีตูทุกคน นี่สีมันอาจจะไม่สวยแต่ว่ากลิ่นมันเหมือนแบบสดๆเลย โอเค ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ เนื่องจากว่าที่เมืองนอกทุกคนใบตองมันแพงแล้วก็หาซื้อยากนะคะ เราก็จะใช้อลูมิเนียมฟอยล์เป็นหลักนะ
สองแผ่นประกบกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ใบตอง อันนี้เขาแช่แข็งมาขายนะคะ ประมาณนี้เพื่อให้มันมีแค่กลิ่นใบตองนิดหน่อย เราก็ตักเห็ดที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป เนื่องจากว่าเห็ดมันต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะใช้เวลาไม่นานในการนึ่ง เราก็พับสองด้าน เข้ามาอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จับไว้ แล้วก็ด้านนี้ โอเคประมาณนี้
เสร็จแล้วก็ นึ่งเลยค่ะทีนี้ สุกแล้วค่ะ นี่ ร้อนๆเลยค่ะดู อุ้ยกลิ่น หอมมาก นี่ คุณน่ะ โอ้ย กลิ่นหอมหอม สุดยอดค่ะ แซ่บอีหลี แม่บีอ่ะเป็นคนอีสาน ก็เลยมากินอาหารอีสานค่ะ พวกแกงเห็ด หมกเห็ด แจ่วเห็ด ซุปเห็ด อีหยังทำนองนี้ค่ะ มีแค่เห็ดบางชนิดนะคะ ที่แม่บีก็จะชุบแป้งทอดหรือไม่ก็ทำต้มยำอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ส่วนมากก็จะชอบกินแกงกินหมกแบบนี้ เพราะว่า มันแซ่บอีหลี มันแซ่บอีหลีค่ะ พอได้กินเมนูใดที่มีแบบว่ามีปลาร้าน่ะ มันรู้สึกว่ามันมีแฮงนะคะทุกคน อย่าว่ากันเด้อ บางคนก็ถามเข้ามาตลอดนะคะ ว่าเห็ดอันนี้ทำเมนูอื่นกินได้ไหม ทำได้หมดเลยค่ะทุกคน ทำได้หมดเลย แซ่บอีหลีค่ะ คำสุดท้าย ฮ่าฮ่า ห่อที่สอง ต้องเบิ้ลค่ะ ต้องเบิ้ล อุ๊ย
แซ่บ ไหม โอ้ยจริงๆเลย
แม่บีมีเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะรีบกินห่อหมกชุดนี้ให้เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะไปรับเด็กๆที่โรงเรียน เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ทุกคน วันนี้แม่บีไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลุยต่อ ลุยต่อ